สวัสดีครับช่างแป๊ะบ้านโป่งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง กล่องแต่งนะครับ ก็จะมีของรถหัวฉีดแล้วก็รถคาบู จะพูดแค่เป็นตัวกล่อง stand นะครับ ที่ว่าเสียบแทนกล่องเดิมได้เลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องกล่องรถคาบูก่อนนะครับ กล่องรถคาบูมันก็จะมี 2 แบบนะครับ เป็น AC กับ DC AC คืออะไร AC คือเป็นระบบคอยสตาร์ท DC ก็คือเป็นระบบไฟแบตเตอรี่นะครับ ใช้ไฟแบตเตอรี่เลี้ยงกล่อง โดยผ่านสวิตช์กุญแจก่อน แต่ถ้าเกิดเป็น คอยสตาร์ทคอยสตาร์ทก็จะเป็นพวกเวฟร้อย ก็คือจะมี ภาษาชาวบ้านเรียกมัดข้าวต้ม เรียกคอยสตาร์ท มันจะมีขดลวดด้านล่างอะครับนั่นแหละครับ ขึ้นมาแล้วก็วิ่งเข้ากล่องเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะ บอกนะครับว่า เข้าแบบไหนสายอะไรอยู่ช่องไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกทีละอย่างทีละขั้นตอนทีละรุ่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอารวมๆไปก่อน ของคาบูนะครับ มันก็จะมี ของคาบูก็จะมีหลายรุ่นอยู่ เดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ เอาเป็นเวฟร้อยก่อนแล้วกัน เวฟร้อย เป็นระบบ AC นะครับ ระบบไฟ AC ปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้ สายไฟจะมี 4 เส้น มีไฟเข้า มี pulser มีคอยสตาร์ท มีสายกาว เดี๋ยวเราจะคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า pulser คืออะไร กาวคืออะไร คอยคืออะไร ช่องไหนอะไรยังไง อันนี้ก็คือเป็นระบบ AC AC ก็คือจะเป็นพวก รุ่นเก่านะครับ ที่มันมีคอยสตาร์ทอยู่ด้านล่างตรงจานไฟ ก็จะเป็นพวก ไล่มาเลยครับ ตั้งแต่ C 900 CD C 900 Super Custom C 700 Super ตัวที่มีกล่อง CDI แล้วครับ ที่ไม่ใช่ทองขาวอะนะจะเหมือนกันเลย ก็คือจะเป็นกล่อง CDI จะเป็นระบบ AC แล้ว แล้วก็จะไล่ขึ้นมาเป็นพวก 400N พวกดีมครับ ตูดมนตูดแหลมอะไรทั้งหลาย พวกดีม ตระกูล100 110อะครับ ประมาณนั้นก็จะเป็นพวก AC ก็เวฟร้อยดีมเวฟแซดไนท์ เนี่ยครับได้หมดเลย เวฟร้อย110ได้หมดเลยที่เป็นคาบูนะครับ อันนี้คือกล่อง AC แล้วก็ เอา 125S ด้วยครับ 125S 125S ไล่รุ่นมาครับ 125S ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ มีสายไฟหมด 6 เส้นนะครับ มีสายไฟ 6 เส้น อันนี้เป็นDC แล้วนะครับ DC ก็คือจะมีไฟแบตเตอรี่ครับ เข้ามาเลี้ยงกล่อง ไอ AC อันนี้เป็นไฟ DC เข้ามาเลี้ยงกล่อง อันนี้ AC นึกถึงไม้ช็อตยุงครับ ลักษณะก็คล้ายๆไม้ช็อตยุง มันจะเป็นอย่างนั้นเลย ข้างในเป็นหม้อแปลง เป็น AC ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็น DC ก็คือมีไฟแบตเตอรี่เข้ามาเลี้ยง ประมาณนี้ แล้วก็ไฟแบตเตอรี่ที่เข้ามาเลี้ยงต้องผ่านสวิตช์กุญแจก่อนเดี๋ยวเราจะ เล่าคลิปต่อไปนะครับ อธิบายให้ฟังว่าไอ้6สายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันใช้ทำอะไรบ้าง อันนี้คือ 125S นะครับ S จะเป็นตัวนี้มันจะเป็น S ตระกูล Honda 125S มี 2 ตัวนะครับ S หัวเทิก กับ S ไฟเลี้ยวบังลมเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับว่า มันใส่แบบไหนใส่ยังไงต้องแปลงอะไรไหม ตัวนี้ก็คือ S หัวเทิกใส่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็น S ไฟเลี้ยวบังลม ตัวนี้ก็ใส่ได้แต่ว่าต้องมีการแก้ไขครับ อาจจะต้องไปกลับพันเซอร์แม่เหล็กตรงจานไฟ อันนี้ 125S นะครับ หัวเทิกใส่ได้เลย ตรงรุ่น เอาไปเสียบแทนกล่องเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นพวก 125R 125R ตัวนี้ 125R สายไฟจะมีอยู่ 4 จะมีทั้งหมด 4 ขานะครับ เมื่อกี้มี 6 125S มี 6ไอ้ตัวนี้จะมี 4 นะครับ มี 4 ช่อง จะมี 4 ขา 125R ตัวนี้ก็เป็นระบบ DC เหมือนกันนะครับ 125R ตัวนี้มันจะใส่ได้ยัน 125X 125R ดีม 125 เนี่ยครับ ประมาณนี้ จะใส่ได้หมดเลย อันนี้ 125R นะครับ เก็บได้เลย ก็เป็น 125S 125R ก็จะเป็น Sonic อันนี้คอย Sonic เก่า เอานี้ก่อนดีกว่า Sonic เก่า Sonic ใหม่ มีโอคลิก มีโอมีลูกค้าถามกันมามากเลยนะครับมีโอตัวของเราเนี่ยก็คือมันจะมีแค่ตัวปลั๊กรุ่นปลั๊กเดียวนะครับ ใส่ได้เฉพาะตัวปลั๊กเดียว ก็คือมันจะได้หมดเลยครับ มีโอนูโวนี่ปลั๊กเป็นงี้ครับ มีปลั๊กเดียวนะครับ มีสายไฟใช้งานจริงๆอะ5เส้น มันมี6นูโวจะมี6มีโอจะมี5แต่มันใช้งานประมาณ5เส้น เอาไปเสียบได้ทั้งมีโอทั้งนูโว เสียบได้เลย ก็คือ เนี่ยครับ ตรงรุ่นหน้าตาเหมือนกล่องเดิมเลย กล่องทุกตัวที่รีวิวให้เมื่อกี้นี้จะเป็นกล่องแต่งหมดเลยนะครับ มันจะเป็นกราฟไฟใหม่หมดเลย มันจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะไม่ตัดรอบ ความแรงออกตัวก็จะแรงขึ้นนะครับ เร่งติดมือขึ้น แล้วก็ความเร็วปลายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะมันไม่ตัดรอบ ตอนนี้ลูกค้าก็ต้องไปเช็คคาร์บูเรเตอร์รถตัวเองด้วย ดูที่สีหัวเทียนนะครับ สีหัวเทียนมันจะต้องเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นสีขาวแห้งๆ แสดงว่าน้ำมันบางนะครับ ลูกค้าอาจจะต้อง ปรับจูนน้ำมันใหม่ เพิ่มนมหนูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดหัวเทียนมันยังดำอยู่หรือเป็นเขม่าอยู่ แสดงว่าคาร์บูเรเตอร์ของรถลูกค้าน้ำมันมันหนาเกินไป มันเยอะเกินไปนะครับ ลูกค้าจะต้องลดลงนะครับนะประมาณนี้ นี่เป็นกล่อง Mio Mio นี่ตระกูลยามาฮ่านี่ได้หลายตัวเลยครับ X1 Spark Spark Z Spark Nano ได้หมดเลยนะครับ Spark Nano ดูเหมือนว่าจะต้องสลับสายเส้นหนึ่ง แต่ก็ใส่ได้กันได้สลับสาย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ Mio Nouvo แล้วกันนะ Mio Nouvo X1 Spark Spark Z ได้หมดเลยครับเฟสได้หมดเลยครับ ตัวที่เป็นรุ่นปลั๊กเดียวครับ ได้หมดเลยตระกูลยามาฮ่าคาบูได้หมดเลย รุ่น2ปลั๊กไม่มีนะครับ รุ่น2ปลั๊กไม่มีตรงรุ่น ลูกค้าบางท่านก็เอาตัวนี้ไปแปลงใส่2ปลั๊กกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ลูกค้าจะไปแปลงกันเลย ก็ Honda ก็เอาเป็น กล่องคลิก คลิกคาบู คลิกคาบู ตัวคาบูกล่องคลิก เราก็มีนะครับตัวนี้มันจะใส่ได้แค่รุ่นเดียวนะครับ รุ่นคลิกตรงรุ่น เสียบได้เลยครับ กล่องคลิก เอาไปใส่ Air Blade ไม่ได้นะครับ Air Blade จะมีปั๊มติ๊ก ซึ่งเอาตัวนี้ไปใส่มันจะมีปัญหาเรื่องปั๊มติ๊กไม่ทำงาน อันนี้พอดีผมไม่มีรถ Air Blade นะครับ มาทดสอบก็เลยตอนนี้ก็เลยยังใส่ Air Blade ไม่ได้ ก็เลย ตัวนี้ก็คือกล่องคลิกคาบูตรงรุ่น คลิก110คาบูตรงรุ่น แล้วก็ จะมีโซนิกตัวใหม่ตัวเก่า โซนิกตัวใหม่ตัวเก่า หน้าตาเหมือนกันเลยครับ ลูกค้าถามมาเยอะของผมตัวไหนของผมตัวใหม่แล้วผมตัวเก่า ลูกค้าสั่งตัวเก่าไปเอาไปใส่แล้วมีปัญหาของลูกค้าเป็นตัวใหม่ ก่อนที่ลูกค้าจะสั่งนะครับ ลูกค้าสังเกตตรงนี้ สังเกตตรงรหัส ตรงปลั๊กเลยครับ มันจะมีบอกครับ โซนิก โซนิกตัวใหม่ตัวเก่า เหมือนกันเลย ดูไม่รู้เลย ต้องดูรหัสตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ดูขีดนำหน้านะครับมันจะมีขีดนำหน้าก่อนที่จะมีตัวหนังสือ สังเกตดูนะครับมันจะมีขีดก่อน ขีด90คือตัวเก่า ลูกค้าไม่ต้องไปดูรถบางทีรถมันแปลงมาบางทีรถลูกค้าซื้อรถมือสองมาบางทีลูกค้าแปลงชุดจานไฟชุดมัดไฟเป็นตัวใหม่รถตัวเก่าใส่สตาร์ทมือตัวใหม่เปลี่ยนชุดไฟตัวใหม่มาก็เลยต้องใช้กล่องตัวใหม่อะไรเงี้ยครับมันเปลี่ยนแปลงได้บางทีลูกค้ารถซื้อรถมือสองมาไม่รู้ด้วยซ้ำ ก็คือเข้าใจว่ารถตัวเองตัวใหม่ตัวเก่าเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันแล้วก็เฟรมรถมันสามารถเปลี่ยนด้วยกันได้ครับก็เลยไม่รู้ตอนลูกค้าสั่งมาลูกค้าต้องดูกล่องเดิมที่ใส่ณตอนนั้นนะครับว่าใส่กล่องอะไรอยู่ก็เอากล่องแต่งตรงรุ่นไปก็จบ ก็คือมันจะมีขีด90ก็คือตัวเก่าแล้วก็จะมีขีด60ตัวนี้ขีด60ก็คือจะเป็นตัวใหม่ ดูแค่นี้ครับแต่2ตัวเนี่ยครับมันสามารถไปใส่รุ่นอื่นได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อธิบายอะไรที่ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับกล่องเกี่ยวอะไรให้ฟังอีกนะครับหรือไม่ลูกค้า อยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ตัวซึ่งตัวใหม่ตัวเก่านะครับครบแล้ว ของแต่งหลังจากที่กล่องมันทำหน้าที่คือเพิ่มไฟคือไฟอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นปนเลยนะครับไม่เหมือนรถหัวฉีดรถหัวฉีดก็คือกล่องตัวเดียวมันสามารถเปลี่ยนกราฟใหม่เพิ่มทั้งน้ำมันทั้งไฟถ้ากล่องคาบูก็คือมันจะไฟอย่างเดียวนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกัน แล้วก็คาบูถ้าเป็นเกี่ยวกับไฟก็จะเป็นกล่องสีไดตัวนี้แล้วก็จะเป็นพวกหัวเทียนเข็มเป็นพวกสายคอยแต่งที่มันเพิ่มไฟนะครับจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยครับคาบูคอยหัวเทียน ตัวนี้ที่ ขายดีมากเลยครับตัวนี้แรงมาก ไฟแรง นี่ครับ คอยคาบู เราจะมีคอยตัวนี้เป็นคอยแต่งนะครับขดลวดพันใหม่นะครับ ไฟจะออกแรงกว่าเดิมนะครับ ในกรณีรถลูกค้าที่มันเป็นรถแบบรถจีนรถที่ไม่ใช่ Honda ไม่ใช่ Yamaha ครับที่มันไม่ตรงรุ่นอ่ะไม่มีรุ่นอ่ะ พวก Legend พวกรถแปลกๆนะครับที่เป็นคาบูอ่ะสามารถใส่ได้ ใส่ได้ในกรณีที่เราไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องสีใหญ่ใส่ตัวนี้ใส่ได้ แล้วก็สังเกตดูนะครับสายมันจะมีเป็นแจ็คเนี่ยครับปักแบนแล้วก็ปลายสายตัวเนี้ยจะเป็นหัวกลมถ้าของลูกค้าเป็นหัวกลมก็เสียบได้เลยถ้าลูกค้าเป็นหัวแบนอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็ดึงแจ็คตัวเนี้ยออกเก็บไว้ไม่ได้ใช้ลูกค้าก็เอาสายมาเสียบเข้าแจ็คแบนได้เลย ตัวนี้คือคอยหัวเทียน เป็นคอยแต่งนะครับคอยหัวเทียนคาบูใส่ได้เฉพาะคาบูเท่านั้น ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ แล้วก็ คาบู เดี๋ยว คลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง กล่องรถหัวฉีดนะครับ ที่เป็น stand alone อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงของเล่นนะครับ พวกเดินหอบพวกยิงท่ออะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดในคลิปต่อไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาพูด ถึงเรื่องหัวฉีด ใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ผมช่างแป๊ะบ้านโป่งครับ